อุ้ยหนูเอง ด้วยอย่าบอกนะว่าตัวเอง จะ
<laughs> ตัวเอง
อะไร
ของขวัญดีๆไงที่ตัวเองขอไงคะ
ให้เขาเหรอให้เขาเปิดเลยนะ
เขาเปิดให้
โอเค ตัวเอง
จ๋า
จำได้ไหมว่าเราสัญญาอะไรกันไว้อะ
จำได้สิทำไมจำไม่ได้เรื่องแค่นี้เอง
ห้ามเอาของกินมาให้อีกนะ
ได้ตัวเองเขาไม่เอาของกินให้ตัวเองหรอกเขาจำได้ว่าเราสัญญาอะไรกันไว้
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเขาให้ตัวเองก่อนเลยแล้วกันเนาะ
อุ๊ยขอบคุณครับ
เฮ้ย ไว้ทำไมอ่ะ
<laughs> ดีใจได้ของขวัญไหนอะ
สวัสดีปีใหม่นะตัวเอง
อุ๊ย ขอบคุณครับ
ชอบไหม
อุ๊ย เป่าตังเขาอยากได้พอดีเลยอะ
เขาเลือกให้ตัวเองเลยนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ของเขาอ่ะ
ตัวเองเหรอ
ตื่นเต้นจัง
เซอร์ไพรส์
โอ๊ยตัวเองดูแล้วก็รู้เลยป่ะเนี่ยว่ากล่องคุกกี้อ่ะ
ตัวเองก็ตัวเองบอกไม่ใช่ของกินใช่ไหมล่ะแกะดูก่อน
อ๋อ จังเลยอะไม่ใช่ของกินอะ
ไม่ใช่ของกินแน่นอน เพราะมันคือ ว้า
อะไรเนี่ยตัวเอง
เขียงกลมไม่ใช่ของกินกินไม่ได้
ตัวเองเอาดีๆดิ โอ้ยหนักก็หนัก รู้งี้นะกูเอากล่องคุกกี้ดีกว่า
อ้าวพูดเองนะกูเตรียมมาแล้ว
โอ้ยตัวเอง
<laughs> ที่รักเนี่ยกล่องคุกกี้เขารู้ใจตัวเองเห็นไหม ถูกว่านี่คุกกี้ค่ะวันดีปีใหม่ Happy New Year Merry Christmas ไปด้วยรวมมันในตัวเลย
โอ้ยตัวเองครั้งหน้าไม่เอาแล้วนะแบบเนี้ย
เปิดดูก่อนตัวเองเปิดดูก่อนเป็นไง เข็มขัดสั้นเลยป่ะคาดไม่ถึงคิดว่าข้างในเป็นของกินไม่ใช่ครับเป็นเข็มก็ได้
เข็มก็ได้โอ้โหเอามาทำอะไรเนี่ย
อ้าวก็ตัวเองอยากได้ไหมล่ะเนี่ยอยากได้เขาเลยให้ได้เลย
งั้นวาเลนไทน์ที่จะถึงเนี้ยตัวเองต้องเอาของดีๆมาให้เขานะรู้เปล่า
แล้วนี้ไม่มีดีตรงไหนอะ
ตัวเองอะขอร้องเขาติควายล่ะเขาขออะไรที่มันจริงๆจังๆได้แล้วแบบอ๋อ น้ำตาไหลเลยอะไรอย่างเงี้ย สักครั้งเท่านั้นตัวเองนะสักครั้งเดียว
ตัวเองไหว้เขาสวยๆก่อนสิ เออได้เดี๋ยวเขาให้
ตัวเอง
ครับ
จำได้ไหมว่าเราสัญญาอะไรกันไว้อะ
จำได้สิคะ เขาเนี่ยมีของขวัญดีๆมาให้ตัวเองแล้วตามที่เขาสัญญา
เขารออยู่นะ ตัวเองเป็นอะไร
เขาต้องจำ <laughs> หยอกตัวเอง
ชอบหยอกอีกแล้วว่าตัวเองอุ้ยหนูเอง ด้วยอย่าบอกนะว่าตัวเอง จะ
ตัวเอง
อะไร
ของขวัญดีๆไงที่ตัวเองขอไงคะ
ให้เขาเหรอให้เขาเปิดเลยนะ
เขาเปิดให้
โอเค
เซอร์ไพรส์ กุสามโก้หลวงปู่ป๊อกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่ตกกระไดดังป๊อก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 
ตัวเองใครเขาเอาพามาให้วันวาเลนไทน์อย่างนี้ล่ะฮะ
เอ้าก็มันของดีตัวเองมันไม่ดีตรงไหน
โอ้ยตัวเองบ้าปะเนี่ย
เขายอกตัวเองอันนี้เขาเช่ามาบูชาเองหลวงปู่ป๊อกจริงๆเขามีค่ะ
อันนี้ของจริงเลยใช่ปะ
อ่ะเขาให้ตัวเองมันก็ราคาก็ เอาเรื่องอยู่อะ
เหรอ
ไม่ค่ะ
ตัวเอง โอ๊ยตัวเอง นี่ตัวเองเอาพวงกุญแจมาให้เขาทำไมเนี่ยนี่เขาขอของดีๆไปตั้งหลายครั้งเอาของอะไรมาให้ก็ไม่รู้เนี่ยโว้ย
ตัวเอง
ต่อไปนี้นะเราเลิกกัน
เก่งจ้านะ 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 มึงไม่รู้จริงเหรอว่ามันเป็นพวงกุญแจรถไอเวน รถยุโรปกูซื้อให้มึงตั้งหลายล้านมึงไม่เอาไม่เป็นไร
사랑해요
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า